สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมารีวิวท่อใบใหม่ของผมนะครับผม Sc Project Cabon Conic K ยี่สิบสี่ นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Slip On นะครับ ไม่ใช่ Full System นะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาเปรียบเทียบกันเรื่องน้ำหนักระหว่างท่อโรงงานกับท่อตัวใหม่นะครับผมว่าจะมีน้ำหนักที่แตกต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็ระดับเสียงครับผมเราจะวัดกันด้วยเป็นเครื่องมือไปเลยนะครับ จะได้รู้ว่าความดังความเบาของท่อโรงงานกับท่อใหม่นี่จะระดับเสียงจะแตกต่างกันยังไงนะครับผม และท้ายคลิปก็จะเป็นการทดสอบจริงนะครับผมเรื่อง performance เรื่องการขับขี่ความแตกต่างระหว่างท่อใบเก่ากับใบใหม่นะครับผม และก่อนอื่นเราก็จะมาวัดเสียงท่อเดิมกันก่อนเลยนะครับ อ่าครับที่เห็นอยู่นี่คือแอปวัดระดับเสียงนะครับ เป็นหน่วยวัดเป็นเดซิเบลนะครับผมสตาร์ทเครื่องกันเลยครับตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเอ็ด ถึง เจ็ดสิบเก้า นะครับผม อ่าโอเค ในรอบเครื่อง รอบเครื่องอ่า สองพัน รอบนะครับผม ก็ค่อยๆลดลงมานะครับสงสัยอืมโช้คไฟฟ้าน่าจะตัดแล้วแหละ ให้ดูนะครับ เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเจ็ด อะไรประมาณนี้นะ ผมจะลองอ่าเบิ้ลดูให้ฟังนิดนึงแล้วกันนะครับผม ประมาณ สามพัน สี่พัน รอบนะ ผมไม่อยากเร่งมากแล้วครับผม เพราะตั้งแต่เช้าอยู่ โอเค กลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณ สามพัน สี่พัน รอบเมื่อกี้ก็ขึ้นมา เก้าสิบสาม เดซิเบลนะครับ ที่แม็กซิมัมนะครับผม ผม ต่อไปผมจะถอดแล้วก็ถอดออกมาแล้วก็จะชั่งน้ำหนักให้ดูกัน อ่าโอเคครับ ก่อนที่จะมาชั่งน้ำหนักนะครับ ก็มา unbox กันดีกว่าว่าข้างในกล่องมีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับ Sc Project Exhaust Slip On นะครับ โอเค เปิดมา Link Pipe หรือ Core Slip On นั่นเองนะครับผม เป็นบรรดาน็อตต่างๆนะครับ สติ๊กเกอร์ Sc Project คู่มือการใช้ และก็ โอเคของงานนี่ ชาดา <laughs> เป็นงานคาร์บอนนะครับผม ตรงปลายท่อนะครับมันจะเป็นเหมือนกับ อ่าเป็นเงาเงานะครับเป็นงานกลอสครับ ที่อันตรงลำท่อนี่จะเป็นงาน งานด้านนะครับงานแมทครับผม แล้วการถักของคาร์บอนก็จะเป็นลายเฉียงๆนะครับ จากตรงลำนะครับแต่ตรงปลายนี่ จะเป็นถัก ลายตรงนะครับเอาครับโอเคครับเรามาชั่งน้ำหนักดูกันนะครับ ว่าความแตกต่างระหว่างท่อเดิม กับท่อใบใหม่ที่ผมจะใส่เข้าไปจะ น้ำหนักเท่าไหร่อ่ะเอาข้างหนึ่งก่อนแล้วกัน โอเค สามจุดสี่เก้าห้า นะครับ เกือบสามโลครึ่งนะครับอีกนิดนึงจะสามโลครึ่ง โอเคครับผม สองท่อรวมกันเป็นเจ็ดกิโล หน่อยๆนะครับผม เจ็ดจุดศูนย์สี่ห้า ครับผมสำหรับท่อ เดิมๆนะครับท่อจากโรงงานนะครับ โอเค คราวนี้จะเป็นตัว ท่อใหม่นะครับตัว after market โอเคเอาดูกันข้างๆก่อนแล้วกันเนาะ โอเคครับ ข้างเดียว หนึ่งจุดหกเจ็ด อืมก็หายไปเป็นครึ่งเหมือนกันเนาะ โอเค โอเควางสองข้างอ่ะบวก slip-on ไปด้วยบวกลิงไปไปด้วยแล้วกัน เพื่อความแฟร์ โอเค น้ำหนักอยู่ที่ สามจุดแปดห้า นะครับผม ก็หายไปประมาณสามกิโลนิดๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับเพราะนี่มันเป็น slip-on ครับไม่ใช่ถ้า ถ้าเป็น คอ full มาจาก header เลยก็จะลดน้ำหนักไปได้เยอะนะครับแต่ สำหรับผมผมว่ามันดังไปสำหรับ ท่อ full นะครับผมว่าเป็น slip-on โอเคมากกว่าสำหรับผมนะ ครับก็เรื่องการติดตั้งก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากมากนะครับผมถ้าเรามีเครื่องมือครับเครื่องมือก็ใช้ไม่เยอะครับเครื่องมือทั่วไปครับผม แล้วก็สำหรับ slip-on นี่คงจะทำที่บ้านได้ครับไม่ต้องถึงมือช่างก็ได้ครับผม ครับก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับก็มาฟังเสียงกันดีกว่าว่าเสียงออกมาจะเป็นยังไงกันบ้างแตกต่างจากท่อเดิมกันไหม มาลองกันเลยครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็รู้สึกว่าเสียงน่าจะเบากว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าท่อเดิมมันประมาณ เจ็ดสิบแปด แปดสิบ นะครับผม แต่นี่เหมือนจะเบากว่าเดิมครับ แต่ฟังดูแล้วเสียงน่าจะทุ้มกว่าเดิมนะครับ ถึงจะเบากว่าเดิมแต่ก็ทุ้มกว่าเดิมครับ มาลองเบิ้ลสัก เจ็ดพัน รอบกันดูดีกว่าครับว่าเสียงเป็นยังไง ครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเปรียบเทียบกันว่าท่อเดิมจากโรงงานกับท่อใหม่เสียงจะแตกต่างกันยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นสองจอนะครับ ทางซ้ายก็คือท่อเดิมทางขวาก็คือท่อใหม่นะครับผม Sc Project ครับ สตาร์ทเครื่องกันเลย ก็อย่างที่เห็นนะครับผม น่าแปลกใจที่ท่อใหม่ รู้สึกว่าจะเบากว่าท่อเดิมจากโรงงานนะครับผม แต่เสียงนี่จะทุ้มกว่าท่อจากโรงงานนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็จะออกไปทดสอบ <coughs> ท่อใหม่นะครับผม จะดูเรื่องมันจะได้ performance ขึ้นไหม <laughs> อะไรอย่างนี้ <laughs> หลังจากผิดหวังเล็กๆกับ ความดังของท่อใหม่มาแล้วนะครับ <laughs> โอเค Here we go.
ครับ ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับผม ความรู้สึกแรกเลยคือเสียงดีขึ้นครับผม เสียงสะใจมากขึ้นครับ น้ำหนักก็จะเบาขึ้นเยอะครับ
โอเคครับ หลังจากทดสอบมาประมาณสัก ยี่สิบ กิโลเมตร ไม่รู้ถึงไหมนะ <laughs> ก็โดยรวมนะก็รู้สึกว่าน้ำหนักเบาขึ้นครับ น้ำหนักเบาขึ้น มันก็เลยทำให้เราอาจจะขี่ได้คล่องตัวขึ้นครับผม แล้วก็ผมว่า performance ก็ดีขึ้นนะ ตอนช่วงประมาณ ห้าพัน รอบ ช่วง หกพัน รอบ ตอน ตอนสับสอง อ่า สองไปสาม สามไปสี่ ก็ดูจะต่อเนื่องได้ดีขึ้นนะครับ อ่ากะว่าจะมาลั่นตรงแถวนี้สักหน่อย วันนี้ลืมไปวันหยุดคนเยอะ <laughs> อืม
ครับ ก็มาสรุปกันเลยดีกว่านะครับผม สำหรับคนที่ชอบแบบว่าไม่ต้องท่อแบบเสียงดังมากนะครับผม
ไม่รู้จะไปไหนต่อดี
ท่อ slip on แบบนี้ก็คงจะตอบโจทย์นะครับผม แต่คนสำหรับที่อยากจะได้แบบท่อดังๆลั่นๆไปเลยนะครับผม แนะนำให้ใช้ Full System ไปเลยนะครับผม ครับ คิดเห็นกันยังไงบ้างครับกับท่อใบนี้นะครับผม ระหว่างจะ Full System ดีหรือว่าจะ Slip on แบบนี้ต่อไปดี อยากฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆนะครับผม คอมเมนต์กันมานะครับ ขอบคุณครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมมาถึงนาทีนี้นะครับผม ถ้าคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม จะเป็นกำลังใจให้กับคนทำเป็นอย่างมากนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ เจอกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ